สวัสดีครับ จุงกระแมวบองประโอนกรุกเนียแซมไซทุกคนนะครับที่กำลังรับชมช่อง YouTube ของคนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official นะครับและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube คนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official ทุกท่านนะครับผมที่กำลังรับชมในตอนนี้ นะครับผมฮะสำหรับตอนนี้นะครับผมฮะก็บ่มีหยังหลายนะครับ เพราะว่านะครับ กระผม คนเลี้ยงช้างนะครับผมฮะได้มาเตรียมสถานที่ไว้นะครับบ่แม่นมาเตรียมสถานที่นะครับเมื่อเช้าเมื่อวานนี้ ยืมของพ่อภัยนะครับมาเล่นก่อนนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็ เอาของไปคืนเพิ่นนะครับ อยู่ที่เวทีใหญ่นะครับผมฮะก็เลยมาจัดของใหม่นะครับ สภาพก็จะเป็นฮกๆแบบนี้แหละครับพี่น้องนะครับผม นะครับสภาพก็จะเป็นฮกๆหน่อยนึงนะครับผมพี่น้องเนาะครับผมมาสภาพก็สิฮกๆนิดนึงครับผมนะครับเพราะว่าตอนนี้คือกำลังสิเก็บของอยู่นะครับผมสำหรับพี่น้องทุกคนนะครับผมฮะเมื่อคืนผู้ใดที่เบิ่งรายการแมวล่านะครับผมฮะก็จะเห็นนะครับ น้องเบลนิพาดากามาเมื่อคืนนะครับ แล้วก็ ทำด้วยอภินันท์ดอยดาวเหนือนะครับผมพร้อมด้วยศิลปินไม่หมดหนี้นะครับ ทีมงานข้าวสารแลนด์นะครับ โอ้ยสุดยอดเลยครับเมื่อคืนนี้นะครับผมฮะม่วนจนว่านะครับผมพร้อมด้วยดีเจหมานนะครับเพิ่นกับมาตอนนี้คนเลี้ยงช้างกำลังเก็บของอยู่นะครับผมทางด้านรายการแมวล่าทีมงานแมวล่านะครับผมฮะตอนนี้ก็ความสะอาดเรียบร้อยนะครับผมฮะโดยพี่หมายนะครับแอดมินสมหมายนั่นเองนะครับตอนนี้เพิ่นไปใส่บรูคือกันครับแต่ว่าตอนนี้ก็กำลังเคลียร์ของอยู่นะครับผมแล้วก็จะคิดว่าจะต่อไว้ก่อนนะครับแล้วก็แต่เมื่อเช้านี้มาลองเสียงไว้อยู่นะครับผมพี่น้องนะครับ มาลองเสียงไว้อยู่นะครับ ระบบแมวล่านะครับผมฮะตอนนี้ก็ยังเป็นอนาล็อกอยู่นะครับบอแมนดิจิตอลนะครับ เพราะว่าคนเลี้ยงช้างก็บ่ได้เก่งถึงขนาดดิจิตอลขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็พอทำได้นะครับ ก็เลยนะครับผมฮะ พอทำเป็นก็เลยพอเฮ็ดได้นะครับ ก็เลยมาซอยบอร์ดนำเรื่องนี้นะครับทั้งเรื่องนี้นะครับ พี่น้องหลายๆคนอาจจะถามมาบ่ค่อยเห็นผมออกเบื้องหน้านะครับ ก็บ่เป็นหยังนะครับพี่น้องนะครับผมเพราะว่าอันค่าให้คนอื่น หรือว่า คนอื่นมาทำซึ่งไม่เป็นงานแบบนี้นะครับ หรือว่าไม่ค่อยเป็นนะครับ ก็มาทำไม่ได้อีกเช่นเคยนะครับผมฮะผมก็เลยนะครับผมฮะมาเฮ็ดนะครับที่แรกๆนะครับผมฮะบุคลากรมันหน่อยก็ต้องมาเฮ็ดนะครับผมนะครับ เพราะว่า บุคลากรในการทำน้อยนะครับ ก็เลยนะครับมาช่วยบอสในส่วนนี้ด้วยนะครับ แมวล่าเบื้องหน้าคนหลายก็ได้ก็เลย ให้พี่ๆน้องๆเพิ่นนะครับผมฮะออกไปก็เจ้าของก็เลยมารับหน้าที่ตรงนี้แทนนะครับผมฮะเดี๋ยวก็สิได้ออกไปอยู่นะครับพี่น้องนะครับผมฮะขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อผู้ใดที่ถามมานะครับหลายๆทุกคนที่ถามมานะครับขอบคุณครับตอนนี้ก็เก้าอี้พัดลมเตรียมเรียบร้อยนะครับผมฮะโดยพี่แอดมินสมหมายกับมาซอยกันนะครับของอาจารย์เมื่อกี้ก็ตั้งไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับผมฮะจัดเป็นระบบไว้นะครับแต่ว่าขาอันนี้ของเพิ่นเมื่อวานนี่เฮ็ดให้คีย์บอร์ดตกนะครับผมฮะต้องไปหมุนขันเข้าใหม่นะครับพี่น้องโอ้ยสงสารน้อง <laughs> เมื่อคืนนี้ก็เตรียมของไว้นะครับแล้วก็พาเพิ่นเอาของขึ้นห้องเนาะ นะครับตอนนี้ก็อยู่ในครัวอยู่นะครับผมฮะแล้วก็เราก็ กำลังเตรียมเดี๋ยวค่อยเฮ็ดไปเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับ แมวล่าในจุดๆนี้นะครับสายซูมก็เตรียมของไว้แล้วนะครับผมมาของก็เตรียมไว้แล้วแต่ว่ายังบ่ถึงเวลานะครับเพิ่นก็รออยู่นะครับผมฮะ ตอนนี้หันมาด้านทางครัวนะครับผมฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับผม เอาคือเป็นอย่างนี้อ้าวสวัสดีครับพี่มัด
ค่ะ
สวัสดีครับเอาเฮ็ดหยังอยู่นี่
เตรียม เครื่องไว้ถ่าเนาะเตรียมเนื้อหมูไว้แจ่วฮ้อนแมลง
อ๋อเจ้าห่อนแมลงบาดทำเอง
จ้ะ ทำเองกินเอง
กินเองนักเลงพอ
เองพอ วันเกิดวันนี้วันเกิดเจ้าของ
ฮะวันเกิดใคร
วันเกิดพี่มัดเองค่ะ
อ๋อวันเกิดพี่มัดบาด Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday อวยพรล่วงหน้าได้ไหมนี่พี่
ได
ได้เพิ่นว่าได้ครับพี่น้องนะครับผม
้
โอ
มาแลงไปกินน้ำกันเด้อเขาเรียกสร้าง
้ ฮะ
มาแลงไปกินน้ำกัน
โอ้ครับครับสิได้ออกไปง่ายบ่ล่ะก็คือยังอยู่ในรายการอยู่เนาะนะครับโอ้วันเกิดพี่มัดนะครับผมนี่เพิ่นซอยผมว่าแต่เพิ่นสิซอยจุได้พี่น้อง <laughs> บัดใดแท้บ่แม่นโอ้ยบ่แม่นบ่แม่นนี่ เพิ่นเฮ็ดอันนี้อยู่นะครับเพิ่นสิมักไว้เป็นอันแจ่วฮ้อนนะครับ
เจ้าฮอน
วันเกิดพี่มัดนะครับผมขอให้พี่มัด สุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
นะครับในช่วงวิกฤตแบบนี้นะครับผมขอให้ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะครับผมฮะแข็งแรงแข็งแรงไปเรื่อยๆนะครับขอให้เฮงๆปังๆนะครับขอให้นะครับมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะครับมีความสุขกับการทำงานนะครับพี่มัดนะครับ Happy birthday to you มีเงินมีทองร่ำรวยนะครับดู นะครับพี่น้องครับ
ยังสิล่ะ
สิได้กินน้ำเพิ่นบ่เนาะมาแรงเนาะ
ได้กินประมาณจาก2-3 ทุ่มค่อยเข้าไป
นี่
แอบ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 ไปเขานึง
โอ้แอบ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  โอ
แต่จะค้ำสองค้ำก็ยังดี้เนาะ
นี่แม่นครับผมเอาบ่แน่ได้อาจสิมีเค้กมาเซอร์ไพรส์เด
กินน้ำกันน้อยนึงก็มีแฮง แม่นนะ
้
กินน้ำกันแต่ค้ำสองค้ำก็ยังดี
แม่นครับผมโอ้ยแม่นผู้ใดเนาะยืนหันหลังให้ผมซั่นโอ้ คือเป็นทรงอันใจหายมาแต่ไสเนาะ ไปหาแล้วดูแล้วคือผู้ใดนี่แม่นไผแม่นหยัง ไผเป็นหยัง อันนี้สวัสดีครับคุณคือ
สวัสดีค่ะ
นะครับนางเอกแก้มสกาวเดือนนี่นะครับกำลังมาฮอดบ่ทื่อ
ค่ะ เพิ่งมาหอดค่ะ
เพิ่งมาฮอด เพิ่งมาฮอด
หาคนมาส่ง
โอ้โพดโพเอาเหลือเอาให้เอาก็ว่าแม่นไผ
หาขายก๋วยเตี๋ยว
เอาก็ว่าแม่นไผเอาคือแบบเอาหันหลังให้คือจังบ่คงบ่คุยหยังเลยคือแบบ
หาขายก๋วยเตี๋ยวอยู่
เอาได้ยินว่าไปขายก๋วยเตี๋ยว
แม่นค่ะ
ว้าวอาหารถือว่าเป็นอาหารโปรดของใครหลายๆคนนะครับคิดอะไรไม่ออกก็คือก๋วยเตี๋ยวแม่นบ่
แม่นค่ะ
นะครับขายอยู่เมืองไหนนี่ขายอยู่เมืองไหน
เตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูหน้าหมู่บ้านผือค่ะบ้านพักปฐมไหมค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหมู ก๋วยเตี๋ยวหมูหน้าบ้านผือ
ก๋วยเตี๋ยวหมูชายสีบะหมี่เกี๊ยวข้าวหมูแดงหมูกรอบค่ะ
นี่นะครับ
หมูก็มีเนื้อก็มีค่ะ
ขายดีบ่
กะ ได้อยู่ค่ะ
โอ้ได้อยู่ถามว่าต้องขายก๋วยเตี๋ยวขายพอได้อยู่เนาะบ่แม่นว่าขายดีบ่
จ้ะ ว่าได้อยู่
<laughs> อันนี้คือนางเอกแก้มสกาวเดือนนะครับเพิ่นเตรียมมาซ้อม
ค่ะ บ่แม่นบ่ทันเป็นร้านเจ้าของหรอกค่ะเพราะว่าไปขายซอยเอื้อยกับพี่อ้ายค่ะ
มื้อนี้ อ๋อ ขายซอยพี่สาวโอ้แล้วก็คือว่าขายช่วยพี่สาวก็คือในการทำหน้าที่รอไลฟ์สดหรือว่า
แม่นจ้ะ ใช่ค่ะ
งานของวงสีมาเนาะนะครับผมฮะต่างคนก็ต่างมีหน้าที่นะครับ
แม่น ค่ะ
ปกติ น้องแก้มเนี่ยเพิ่นมาฮอดเพิ่นก็สิบึงใส่ทั้งครัวบ้านใหญ่ทั้งบ้านใหญ่ทั้งครัว ทั้งโดมเลยนะครับพี่น้องนะครับ
ค่ะ
นี่แหละครับผมคือ ศิลปินที่ทำทั้งกับข้าวนะครับผู้อยู่เบื้องหลังทำกับข้าวให้กินด้วยก็นี่แหละครับผมนะครับ
ค่ะ
เพิ่นเป็นผู้ซอยคู่เอผู้เด้นี่นะครับผมในการทำกับข้าวนะครับแล้วก็
พนักงานไปชัวร์
<laughs> ไปคือไปตัวทีตัวแดนตอนนี้
ไปตัวเดียวตัวเดียว <laughs> มันใจไปใส่ก็ไปค่ะ
ก็ต้องเป็นอย่างสั้นนะครับผมฮะเพราะว่าเคย
ค่ะ
ไปเวลาไปซื้อของไปด้วยกันนะครับเพราะว่าผมก็จะขับรถให้เพื่อนไปซื้อของสินะครับ
ค่ะแม่นค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เพื่อนก็เตรียมสอบเตรียมหยังแล้วนะครับได้บทรับบทเป็นอะไรตอนนี้รู้ไหม
เป็น ใหญ่รจนาค่ะ
ว้าวเป็นเอื้อยรจนา
ฝาก ติดตามค่ะพี่น้อง
ต้องติดตามด้วยครับพี่น้องต้องติดตามนะครับติดตามครับผมติดตาม
ว่าจะได้เป็นใหญ่คนใดค่ะ ค่ะ
นะครับเดี๋ยวตอนนี้เฮากับไปเบิ่งบรรยากาศอย่างอื่นกันครับพี่น้องครับขอบคุณสำหรับนางเอกแก้มด้วยนะครับผมฮะมีช่องจะฝากไหม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ บอมี่ค่ะ
โอ้ตอนนี้ยังไม่มีนะครับผมฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผม
บอมี่แล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวถ่าแอมแปะน้ำมูกก็ได้ค่ะ
นะครับผม นะครับตอนนี้นะครับแซมไซทุกท่านแซมไซกับพี่น้องอันเดียวกันนะครับพอดีนะครับผมเอาไมค์ไปต่อไว้ที่ จุดซ่อมนะครับผมฮะไม่ซีตัวนะครับเอาไปไว้จุดซ่อมใหญ่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนเล่นแมวล่านะครับห้าค่อยถอดมาว่างไว้นี่นะครับผมนะครับจังสิเดนะครับพอดีตรงนั้นอุปกรณ์ขาดนะครับก็เลยต้องเอาไปให้นะครับ แล้วก็ เหลือ นะครับ อุปกรณ์ที่ จุดแมวล่าจะต้องเซตนะครับผมฮะวันนี้เราก็จะ เซตนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับผมฮะสำหรับพี่น้องทุกท่านที่ชมแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับผมวันที่ 5 6 19 20 นะครับ ใครยังไม่ได้ซื้อบัตรแบบเหมาๆนะครับ ก็ซื้อได้นะครับในราคา 279 นะครับ หรือว่าวันที่ 5 ที่ 6 จะถึงนี้นะครับ149 บาทนะครับ หรือว่าใครที่อยู่ในกลุ่มวันที่ 5 ที่ 6 แล้ว แต่อยากจะ เหมาเพิ่มนะครับ อยากจะได้วันที่ 19 20 นะครับอีกนะครับ ต้องเพิ่มเงินเท่าไหร่เพิ่มอีก 130 บาทเท่านั้นเองนะครับ พี่น้องทุกคนนะครับผมฮะอย่าลืมกันแล้วกันนะครับผมฮะมีแต่ความมวลความสนุกรอทุกท่านอยู่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมฮะคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับผมจุ๊บกราวคุณบ๊ายบายสวัสดีครับ